ต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock วันนี้เปิดให้ลงทะเบียนเรียนฟรีแล้วในคอร์ส Basic Whiteboard Animation อย่าลืมไปลงเรียนกันนะครับ แปด เคล็ดลับในการสร้างเงินออนไลน์เงินล้าน โดย Noah Kagan อดีตพนักงานคนที่ สามสิบ ของ Facebook Noah Kagan อดีตพนักงานคนที่ สามสิบ ของ Facebook ที่ถูกไล่ออกแบบสายฟ้าแลบ เพราะไม่ลงรอยกับทีมผู้บริหาร จนถูกยึดหุ้น Facebook คืน ซึ่งคิดเป็นมูลค่าณตอนนั้นกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่า ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยเขาได้แชร์ประสบการณ์อย่างละเอียดในหนังสือของเขาที่ชื่อว่า How I Lost one hundred seventy Million Dollars My Time as thirty at Facebook ส่วนในวิดีโอนี้ Noah Kagan จะมาแชร์ประสบการณ์และความรู้ที่เขาใช้ในการนำพาตัวเองที่เริ่มต้นจากพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา สู่การเป็นเจ้าของกิจการเงินล้านได้ในที่สุด โดยณปัจจุบันเขาเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ appsumo dot com ที่เป็นเว็บไซต์ขายดีลเครื่องมือออนไลน์ต่างๆ ให้แก่ผู้ประกอบการที่ใช้ช่องทางออนไลน์ในการทำการตลาดและการขายเป็นหลัก เช่น ซอฟต์แวร์ช่วยในการสร้างเว็บไซต์ รูปภาพถูกลิขสิทธิ์ออนไลน์ ซอฟต์แวร์ตกแต่งรูปภาพดิจิตอล ซอฟต์แวร์ทำการตลาดออนไลน์ โดยเงิน หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ราวๆ สามสิบ ล้านกว่าบาท ซึ่ง Noah Kagan จะได้แจกแจงให้ดูว่า แหล่งรายได้หลักของเขานั้นมาจากช่องทางใดบ้าง เริ่มต้นที่รายได้ช่องทางที่หนึ่ง เป็นเงินเดือนจากบริษัท Appsumo หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปี เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดสามสาม ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณปีละ ห้าจุดสาม ล้านบาท หรือเฉลี่ยเดือนละ สี่จุดสี่ แสนบาท ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อปีแรกที่เขาเพิ่งเริ่มก่อตั้ง Appsumo นั้น เงินเดือนที่เขาได้รับก็คือ ศูนย์ บาท และกว่าจะได้เงินเดือนที่จุดนี้ก็ใช้เวลากว่า เจ็ด ปีด้วยกัน ซึ่งก็ถือได้ว่าเงินเดือนระดับนี้ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อกับที่เขาตรากตรำทำงานมา ต่อมารายได้ช่องทางที่สอง เงินโบนัสปลายปีจาก Appsumo เช่นกัน ซึ่งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เขาได้รับเป็นเงินสดอยู่ที่ประมาณ แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินรายได้ก็เฉลี่ยเดือนละ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณปีละ ยี่สิบสี่ ล้านบาท หรือเฉลี่ยเดือนละ สอง ล้านบาท เช่นเดียวกันช่วงปีแรกๆ เขาไม่ได้เงินก้อนนี้เลย เพราะเขานำกำไรที่บริษัททำได้ ไปลงทุนต่อในตัวบริษัทของ Appsumo เพื่อให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง รายได้ช่องทางที่สาม จากอสังหาริมทรัพย์ โดยเขามีทรัพย์สินอยู่ด้วยกัน ห้า ชิ้นแบ่งเป็น อย่างแรก ออฟฟิศ สาม แห่ง ซึ่งบริษัทของเขาก็ใช้เองนี่แหละ แต่ก็มีบางส่วนที่ทำ Co-working Space ที่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาเช่าพื้นที่ และอุปกรณ์ภายในออฟฟิศของเขา คิดเป็นรายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเดือนละ สามแสน บาท แต่อย่าลืมว่าตัวของออฟฟิศนั้นก็มีค่าใช้จ่ายรายเดือนเช่นกัน ตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ หกพัน ดอลลาร์ ดังนั้นเงินสุทธิที่เขาได้จากการให้เช่าออฟฟิศจริงๆจะอยู่ที่ สี่พัน ดอลลาร์ต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท อสังหาต่อมาเป็นบ้านสำหรับให้เช่าบนเว็บไซต์ Airbnb ซึ่งเขาได้วางเงินดาวไว้ที่ หกหมื่น ดอลลาร์ แล้วปล่อยให้เช่าได้ค่าเช่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อปี หากคิดอัตราผลตอบแทน เขาก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ปีละ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเฉลี่ยได้กำไรประมาณเดือนละ แปดร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท แต่เมื่อเกิดวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า เงินก้อนนี้ก็กลายเป็นศูนย์ทันที แถมยังต้องหาเงินไปผ่อนธนาคารเฉลี่ยเดือนละ สองพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หกหมื่น บาท เพราะไม่มีใครมาเช่าอีกต่อไป ก็เลยต้องควักเนื้อตัวเองในทุกๆเดือน ส่วนอสังหาชิ้นสุดท้ายก็เป็นบ้านสำหรับอยู่อาศัยอีกหนึ่งแห่ง ซึ่งเขาเอาไว้ใช้อยู่เอง ไม่มีค่าเช่า ต่อมารายได้ช่องทางที่สี่ ลงทุนในหุ้น ในตลาดเงิน ในกองทุนดัชนี เขาได้รายได้เฉลี่ยเดือนละ ห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากเงินปันผล โดยเงินก้อนนี้เขาไม่ได้โฟกัสมากนัก เพราะแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยกับมัน แต่มันก็ยังสร้างผลตอบแทนกลับมาใช้ได้เลยทีเดียว รายได้ช่องทางที่ห้า โฆษณาจาก YouTube โดยในช่อง Noah Kagan ซึ่งณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเขามี Subscribers อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย คน โดยมีรายได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งอันที่จริงเงินก้อนนี้เกือบทั้งหมดก็จ่ายให้กับทีมงานตัดต่อวิดีโอลงช่อง YouTube นี่แหละ เงินก้อนนี้แทบไม่ได้เข้ากระเป๋าของเขาเลย รายได้ช่องทางที่หก เงินลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพ โดยเขาได้ลงทุนไปกับ สาม บริษัทด้วยกันก็คือ บริษัท Buffer บริษัท Huckberry และ Teachable โดยการลงทุนในบริษัทเหล่านี้ไม่มีผลตอบแทนเป็นรายได้เป็นเดือน แต่เขาก็ต้องใส่ไว้เพื่อให้ผู้อื่นรับรู้ว่าเขานำเงินก้อนนี้ไปลงทุนในส่วนนี้เอาไว้ แต่ในส่วนของ Teachable ก็มีได้เงินมาบ้างในช่วง หก ปีล่าสุด เฉลี่ยเดือนละ สองร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หกพัน บาท รายได้ช่องทางที่เจ็ด Affiliate หรือค่านายหน้าออนไลน์ ซึ่งตัวเขาเองก็มีบล็อกหรือเว็บส่วนตัวที่ชื่อว่า โอเคด็อก ดอท คอม ก็มีการโปรโมทลิงก์ให้คนไปซื้อหนังสือ กล้องถ่ายรูป และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆบนเว็บไซต์ Amazon ก็จะได้ส่วนแบ่งอยู่ที่ประมาณเดือนละ ห้าสิบ ดอลลาร์ ถึง ห้าร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน รายได้ช่องทางที่ แปด ขายอีบุ๊กผ่านบนเว็บไซต์ อเมซอน ดอท คอม มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ สามร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าพัน บาทต่อเดือน ซึ่งเขาก็มีอยู่ด้วยกันหลักๆ สอง เล่มก็คือ เล่มที่กล่าวไปแล้วก็คือ How I Lost one hundred seventy Million Dollars อีกเล่มหนึ่งก็คือ Things the Rich Don't Want You to Know และรายได้ช่องทางที่ เก้า จากเว็บไซต์ ฟรีคอลส์ทู ดอท คอม ที่เป็นเว็บไซต์หน้าตาอย่างกับเว็บไซต์สแปม ที่เขาเองนั้นสร้างเอาไว้เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว แต่ก็ได้ยังทำเงินจากโฆษณาในเว็บไซต์ได้อยู่ เฉลี่ยเดือนละ ห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หากรวมรายได้ทุกช่องทางแล้ว เขาจะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ แปดหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ หรือประมาณเดือนละ สองล้านห้าแสนบาท ซึ่งคุณจะสังเกตได้ว่ารายได้กว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้น มาจาก AppSumo เป็นหลัก ตามกฎ แปดสิบ ยี่สิบ หรือจะเป็นกฎ เก้าสิบ สิบ ที่รายได้ส่วนใหญ่กว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น มาจาก หนึ่งถึงสอง แหล่ง นั่นก็เท่ากับว่า แต่ละคนหากโฟกัสการทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เจ๋งๆไปเลย ก็มีรายได้มากพอแล้ว ยกตัวอย่างเช่น บอสเก่าเขาอย่างมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ก็มี Facebook อย่างเดียว ก็สามารถทำเงินได้เหลือแหล่แล้ว ส่วนถ้าใครมองว่าจู่ๆเขาก็ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านขึ้นมาในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งนั่นมันไม่ใช่ความจริงเลยแม้แต่น้อย เพราะหากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังช่วงเรียนจบ เมื่อตอนที่เขาอายุได้ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ เขาได้เข้าทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อน เริ่มต้นที่ในปี สองพันสี่ ตอนที่เขาอายุได้ ยี่สิบสอง ปี เขาได้เข้าทำงานที่บริษัท Intel โดยมีรายได้เฉลี่ย ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อปี เฉลี่ยเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งก็ดูเหมือนจะเยอะสำหรับเด็กจบใหม่ แต่อย่าลืมว่าค่าครองชีพที่ต่างประเทศนั้นสูงกว่าบ้านเรามาก เงินเดือนเท่านี้ก็ระดับธรรมดาเฉลี่ยเฉลี่ยเท่ากับคนทั่วๆไป ต่อมาเงินเดือนที่ Intel ก็อัพขึ้น เนื่องจากเขาได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ทำให้มีรายได้อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปี หรือเฉลี่ยเดือนละ สี่พันห้าร้อยแปดสิบสามจุดสามสาม ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ต่อมาในปี สองพันห้า อายุ ยี่สิบสาม ปี เขาก็ได้ย้ายไปทำงานกับ Facebook มีรายได้อยู่ที่ปีละ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือ ห้าพันสี่ร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ต่อเดือน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาท แต่แล้วเขาก็มีเรื่องกับผู้บริหารจนถูกไล่ออก แถมยังโดนยึดหุ้น Facebook คืน ที่ณตอนนั้นคิดเป็นมูลค่าราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่า ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท แต่เขาก็ตกงานอยู่ไม่นาน ในปี สองพันหก ตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาก็ได้เข้าทำงานที่ มิ้นท์ ดอท คอม โดยได้รับรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อปี หรือเฉลี่ยเดือนละ แปดพันสามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน จนกระทั่งบริษัท Mint ถูกขายกิจการไป และตัวเขาก็ออกมาจากบริษัทนั้น และในช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบ อายุในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ปี ในช่วงนี้เองที่เขามีความฝันอยากจะลองเป็นนักธุรกิจ สร้างธุรกิจเป็นของตัวเองดูบ้าง เลยลองสร้างเกมบน Facebook ที่ชื่อว่า Gambit ก็ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับที่ดีในปีที่หนึ่ง สามารถทำเงินได้กว่า สี่หมื่น ดอลลาร์ต่อปี และในปีถัดมาก็ทำเงินได้กว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปี ปีที่สาม ทำเงินได้ราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ต่อปี ตีเป็นเงินไทยในช่วงนี้เขาก็มีรายได้กว่า หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาทต่อเดือน ซึ่งก็ดูเหมือนจะเยอะ แต่มันก็ยังไม่ใช่เงินก้อนแบบเป็นกอบเป็นกำ มากมายอะไรสักเท่าไหร่นัก จนกระทั่งเขาก็เกิดคำถามกับตัวเองว่า เขาจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือจะเอายังไงต่อดี ซึ่งเขาก็ได้คำตอบจากการคุยกับตนเองว่า ตัวเขานั้นเก่งเรื่องอะไร และสนใจเรื่องอะไรมากที่สุดเป็นสามอันดับแรก นั่นก็คือ เขาสนใจเรื่องการตลาด เรื่องการโปรโมท และส่วนลดราคาพิเศษ ดังนั้นทำให้ในปี สองพันสิบ เขาก็ได้เริ่มต้นสร้างเว็บไซต์ แอปซูโม่ ดอท คอม ขึ้นมา โดยในปีแรกนั้นเขาไม่มีเงินเดือนเลย เลยต้องประทังชีวิตด้วยการรับจ้างเป็นที่ปรึกษาในเว็บไซต์หาคู่ออนไลน์อย่าง สปีดเดท ดอท คอม เพื่อให้ตัวเขานั้นไม่ต้องกังวลว่าในแต่ละเดือนจะเอาเงินที่ไหนมากินมาใช้นั่นเอง ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด แอปซูโม่ ดอท คอม อายุ สอง ขวบ ก็สามารถทำเงินให้เขาได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปี หรือ หกพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อเดือน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท และตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นไป เขาก็มีรายได้จาก AppSumo ทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อปี หรือ แปดพันสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ต่อเดือน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งเขาก็ได้จำกัดเงินเดือนของตัวเองเอาไว้ให้อยู่ในช่วงนี้ ก็คือในช่วง หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อปี ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อปี เพราะต้องการนำกำไรที่ทำได้จาก AppSumo กลับไปลงทุนให้บริษัทตัวเองเติบโต ให้ได้มากที่สุด ในระยะเวลาที่สั้นที่สุด ซึ่งของแถมที่ได้มาก็คือ ได้ประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีได้อย่างมหาศาล จนกระทั่ง AppSumo ในปีที่ เจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด เงินโบนัสก้อนแรกของเขาก็ออกมาแล้ว เพราะเขาสามารถทำให้บริษัทมีกำไรได้อย่างมหาศาล โดยเขาได้รับเป็นเงินสดอยู่ที่ แปดแสน ดอลลาร์ ในช่วงสิ้นปี ถ้าบวกกับเงินเดือนจาก แอปซูโม่ ดอท คอม อีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ในปีนั้นจาก AppSumo เพียงอย่างเดียว เขาก็จะได้รายได้อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปี และเมื่อรวมรายได้ทุกช่องทางที่กล่าวมาแล้ว มันก็ส่งผลให้เขากลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ในที่สุดนั่นเอง โดย Noah Kagan ได้ให้ข้อคิดว่า Play the long game reinvest your profits หมายถึง จงเล่นเกมธุรกิจในระยะยาว จงนำผลกำไรที่บริษัทคุณทำได้ นำไปลงทุนต่อภายในบริษัทให้เติบโตอย่างรวดเร็ว แข็งแกร่ง และมั่นคงมากที่สุด ซึ่งถ้านับตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน กว่าที่เขาจะได้กลายเป็น millionaire หรือเศรษฐีเงินล้านนั้น เขาต้องใช้เวลาทำงานจริงจังอยู่ถึง สิบสี่ ปีเต็ม มันไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่า success overnight หรือรวยข้ามคืนเลยแม้แต่น้อย และนี่คือ แปด กุญแจสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ในที่สุด กุญแจดอกที่หนึ่ง ใช้จ่ายให้น้อยเข้าไว้ โดยกุญแจสำคัญก็คือ ค่าเช่าบ้าน ค่าเช่ารถ ค่าเดินทาง พยายามทำให้มีค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยส่วนตัวของ Noah Kagan นั้นเขาก็อาศัยอยู่บ้านเช่าเล็กๆ ธรรมดาธรรมดามากๆ ส่วนที่พักนั้นก็ใกล้กับที่ทำงาน จนเขาสามารถใช้รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันเล็กๆ ที่สามารถขี่ไปทำงานได้ในเวลาอันรวดเร็ว แถมยังประหยัดน้ำมันอีกด้วย กุญแจดอกที่สอง กฎเหล็ก สิบ ปี จากเรื่องราวการเป็นเศรษฐีเงินล้านข้างต้นของเขานั้น เราก็จะเห็นได้ว่าเขาใช้เวลาเกินกว่า สิบ ปี ที่กว่าจะมายืนณจุดๆนี้ มันไม่ใช่การรวยแบบชั่วข้ามคืน ซึ่งกฎ สิบ ปีนี้ ถือได้ว่าเป็นกฎเหล็กที่เขายึดถือให้เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด โดยมีกุญแจสำคัญอีกเล็กๆน้อยๆ ที่จะทำให้กฎนี้ใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือ ข้อแรก การตระหนักรู้ เมื่อแผนอนาคตคือช่วงเวลา สิบ ปี มันจะทำให้คุณต้องเริ่มคิดและตระหนักอย่างถี่ถ้วนว่า คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในอุตสาหกรรมใดกันแน่ ต้องการไปยืนณจุดๆใดในวงการนั้นๆ ข้อที่สอง สิ่งนั้นจะต้องเร้าใจและน่าตื่นเต้น งานอะไรก็ตามที่คุณได้ทำแล้วรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกสนุกไปกับมัน ได้ตลอดช่วงระยะเวลา สิบ ปีก็ไม่มีเบื่อ มันจะทำให้คุณมีพลังล้นเหลือ ไม่หมดไฟง่ายๆ สามารถทำได้แบบลืมเหนื่อยไปเลย และข้อที่สาม do it now ทำทันที ลงมือทำเดี๋ยวนี้ อย่ามัวผัดวันประกันพรุ่ง กุญแจดอกที่สาม ธุรกิจไม่มีเพดานรายได้ หากเปรียบเทียบการทำงานประจำนั้น มันมีข้อจำกัดเรื่องเพดานรายได้ เพราะต่อให้คุณขยันมากแค่ไหน รายได้มันก็จะมีเพดานของมันอยู่ ยกเว้นแต่ว่าในบริษัทนั้นๆ คุณจะได้รับผลประโยชน์จากการถือหุ้น หรือไม่ก็ทำในตำแหน่งที่หาเงินเข้าบริษัท อย่างเช่นนักขาย ที่แม้มีเงินเดือนไม่สูงมากนัก แต่หากยิ่งขายได้เยอะ รายได้ก็จะเยอะตามไปด้วย ในขณะที่การสร้างบริษัทเป็นของตัวเองนั้น มันขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณเลยว่า หากคุณสามารถหาลูกค้าได้เยอะ ช่วยเหลือ ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้เยอะมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้รับรายได้มากขึ้นเท่านั้น กุญแจดอกที่สี่ ใช้พลังทวี หลักๆการใช้พลังทวีในการขยายธุรกิจให้เติบโต จนสามารถเป็นเศรษฐีเงินล้านได้นั้น เขาได้ใช้อยู่ด้วยกันสองวิธีก็คือ วิธีที่หนึ่ง ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำงานให้ทุกอย่าง ใกล้เคียงกับคำว่าอัตโนมัติมากที่สุด ออกแรงน้อยที่สุด จะเป็นซอฟต์แวร์หรือเครื่องมือออนไลน์ตัวใดก็ได้ ที่ช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น มันจะส่งผลให้คุณมีเวลาเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง และวิธีที่สอง ใช้ผู้คนมาช่วยทำงาน ความหมายของบริษัทคือการรวมตัวของกลุ่มคน ดังนั้นงานทุกอย่างภายในบริษัท หากคุณทำเองคนเดียวทั้งหมด มันจะเติบโตได้แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้น เพราะอย่าลืมว่าเวลาของเราในแต่ละวันมีเท่าเดิมก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นหากคุณต้องการเวลาเพิ่ม คุณจะต้องหาคนมาช่วยทำงานในแต่ละส่วน เพื่อให้ตัวคุณเหลือเวลาไปทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่มีเฉพาะคุณคนเดียวในบริษัทเท่านั้นที่ทำได้ และสิ่งนั้นมันจะส่งผลดีต่อบริษัทมากที่สุด กุญแจดอกที่ห้า จงหาธุรกิจที่คุณสนุกกับการหาเงินจากมัน ส่วนตัวของ Noah Kagan นั้น เขาไม่ได้ชอบหรือสนุกกับการลงทุนในหุ้น เหมือนอย่างที่วอร์เรน บัฟเฟตต์รักเป็นชีวิตจิตใจ ดังนั้นอย่าฝืนในสิ่งที่คุณไม่ชอบและไม่ถนัด ซึ่งในส่วนของการลงทุนในหุ้น เขาก็จ้างและมอบหมายให้คนที่เก่งในด้านนี้ ดูแลให้เขาแทน โดยการที่จะประเมินว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วคุ้มมากที่สุด ให้วัดผลจาก อาร์ โอ ไอ ที่ย่อมาจาก Return on Investment ที่หมายถึง สิ่งใดที่เมื่อลงทุน ลงเงิน ลงมือทำงานชิ้นนั้นแล้ว ทุ่มเวลา ทุ่มพลังงาน และมีความสุขที่จะทำ มันจะส่งผลลัพธ์หรือสร้างรายได้ได้คุ้มค่าให้ได้มากที่สุด เพราะโดยปกติของคนเรานั้น หากทำอะไรด้วยความสนุก มันจะส่งผลให้ทำงานนั้นๆได้ดีกว่าคนอื่นๆ และเมื่องานมันออกมาดีกว่าคนอื่นๆ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าคนอื่นๆนั่นเอง กุญแจดอกที่หก เดิมพันเพิ่มขึ้นสองเท่า นี่คือกลยุทธ์หลักที่ Noah Kagan ใช้ในการทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน นั่นก็คือการ reinvestment หรือการเพิ่มเงินลงทุนในธุรกิจ Appsumo ตลอดช่วง เจ็ด ปีแรกของการทำบริษัท ที่เขาไม่ได้รับเงินโบนัสเลย ซึ่งแน่นอนว่าการเพิ่มเงินลงทุนในบริษัทมีความเสี่ยง แต่มันก็คุ้มที่จะเสี่ยง เพราะตัวคุณรู้ดีว่าสิ่งนั้นมันมีโอกาสเติบโต และเป็นแหล่งสร้างรายได้หลักตามกฎ แปดสิบ ยี่สิบ หรือจะกฎ เก้าสิบ สิบ ที่ Appsumo ของเขานั้นเป็นแหล่งรายได้หลักกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรายได้จากทุกช่องทางแล้ว ดังนั้นตัวคุณเองมีหน้าที่วิเคราะห์ว่าสิ่งใดที่คุณลงทุนแล้ว มีโอกาสสร้างผลลัพธ์ได้ดีที่สุด บางคนอาจจะเป็นอสังหา บางคนอาจจะเป็นหุ้น บางคนอาจจะเป็นซอฟต์แวร์ บางคนอาจจะเป็นการให้บริการ service ต่างๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จงลงทุนในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด กุญแจดอกที่เจ็ด เริ่มต้นที่การแก้ปัญหาให้กับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก จากกฎเหล็ก สิบ ปีนั้น ให้คุณเริ่มต้นที่ตัวของคุณเองก่อนว่า คุณสนใจเรื่องใดเป็นพิเศษจริงๆ อย่าทำตามกระแสเพียงเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาโพสต์ว่าเขาทำเงินได้อย่างมากมาย บางคนก็บอกว่ารวยจากการปลูกมะนาวขาย บางคนก็รวยจากการขายครีม บางคนทำอสังหารวย บางคนทำอีคอมเมิร์ซรวย ซึ่งหากคุณมีเป้าหมายเพียงแค่ตัวเงินเพียงอย่างเดียว มันก็จะทำให้คุณไขว้เขวเวลาที่เจอเรื่องราวแบบนี้ คุณก็จะไปทำอันนั้นที อันนี้ที เปลี่ยนไปเรื่อย ไม่ประสบความสำเร็จสักที แล้วก็เกิดอาการซึมเศร้าว่า ทำไมฉันทำไม่ได้อย่างเขาบ้างนะ ในขณะที่อย่างน้อย คุณทำในสิ่งที่ตัวคุณชอบตลอดระยะเวลา สิบ ปี อย่างน้อยๆ ต่อให้ตัวคุณไม่ได้เงินจากมันเลย แต่คุณก็ยังคงได้ความสุขที่ได้ทำมันอยู่ดี และกุญแจดอกที่แปด จงรายล้อมไปด้วยคนที่ใช่ โดย Noah Kagan แบ่งคนที่ใช่ออกเป็นสองกลุ่มก็คือ กลุ่มที่หนึ่ง จงรายล้อมไปด้วยคนรวย จงเข้าหาคนรวย เพราะอย่าลืมว่าคนรวยก็มักจะหาคนที่ใช่ คนที่เก่ง คนที่สามารถทำเงินของเขาให้งอกเงยได้ ดังนั้นคุณจะต้องรู้ว่าตัวคุณสามารถทำอะไรให้พวกเขาได้บ้าง ที่ช่วยให้พวกเขามีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้น ซึ่งข้อดีก็คือ ต่อให้วันนี้คุณไม่มีเงินเลย แต่คุณมีไอเดีย มีแรงกาย แรงใจ มีประสบการณ์ มีผลลัพธ์ที่ผ่านมาที่น่าสนใจ คนที่มีเงินก็พร้อมที่จะลงขันให้คุณด้วยเช่นเดียวกัน คนกลุ่มที่สอง จงรายล้อมไปด้วยคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณ ยกตัวอย่างจากตัวของ Noah Kagan เอง อย่างเช่น ทิมเฟอร์ริส ผู้เขียนหนังสือ The four Hour Work Week และอีกคน รามิตเซติ ผู้เขียนหนังสือ I Will Teach You to Be Rich เพราะก่อนที่เขาจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านนั้น เขาได้ติดตามผู้คนเหล่านี้ จนกระทั่งกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านขึ้นมาจริงๆ ซึ่งเขาก็จะติดตามคนเหล่านี้ต่อไป สุดท้าย Noah Kagan ได้ตั้งคำถามที่น่าสนใจข้อหนึ่งก็คือ ในเมื่อคนรวยมากๆ อย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์ ไม่ก็บิล เกตส์ หรือ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ที่มีเงินมากมายชนิดที่ว่าใช้ชาตินี้เท่าไหร่ก็ไม่หมด แต่ทำไมพวกเขายังคงทำงานอยู่ เหตุผลก็เป็นเพราะพวกเขารักในสิ่งที่ทำ ชอบในสิ่งที่ทำ สนุกในสิ่งที่ทำ ก็เท่านั้นเอง และนี่ก็คือ แปด เคล็ดลับในการสร้างเงินล้านออนไลน์ โดย Noah Kagan อดีตพนักงานคนที่ สามสิบ ของ Facebook ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ appsumo dot com และหากคุณต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock แบบละเอียดยิบ แบบ Advanced เผยทุกขั้นตอนการทำงาน คุณสามารถลงทะเบียนเรียนได้ในคอร์ส Advanced Whiteboard Animation โดยคุณสามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียนในราคาพิเศษ ตามรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ และหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ